สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel จะมาแจ้งข่าวนะครับแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมรีบเก็บนะครับเหรียญห้าบาทในรัชกาลที่เก้ามีพศอะไรบ้างนะครับมีห้าพศด้วยกันนะครับที่มีโอกาสจะหายากนั่นเองนะครับเนื่องจากว่านะครับวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับสำนักข่าวซินหัวนะครับรายงานว่าเมื่อวันพุธที่หนึ่งเมษายนกระทรวงการคลังของประเทศไทยนะครับประกาศว่ากรมธนารักษ์จะปล่อยเหรียญใหม่และเก็บเหรียญเก่าไปทำความสะอาดนะครับเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีโอกาสนะครับที่เหรียญเหล่านี้จะหายนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องรีบเก็บนะครับ ทางด้านของนายยุทธนายิ้มการุณนั้นนะครับอธิบดีกรมธนารักษ์ระบุว่าไทยใช้เงินสดในการซื้อขายเป็นหลักนะครับคนยังพกเงินไปซื้ออาหารและข้าวของไวรัสนะครับอาศัยอยู่บนเหรียญเก่านะฮะได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันและอยู่บนธนบัตรนั้นได้ถึง เก้า วันนะครับ นายยุทธนากล่าวพร้อมเสริมว่ากรมธนารักษ์นั้นจะใช้แสงอัลตราไวโอเลตนะครับสองร้อยองศาเซลเซียสนะครับฆ่าเชื้อบนเหรียญและธนบัตรเหล่านั้นนะครับและก็นายยุทธนานะครับระบุว่าประชาชนนะครับสามารถใช้ผงซักฟอกล้างเหรียญและนำไปตากแดดให้แห้งหรือใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดก็ได้นะครับรัฐบาลส่งเสริมให้คนไทยทุกคนนะฮะ จ่ายเงินผ่านช่องทางออนไลน์และการโอนนะครับนายยุทธนายังกล่าวอีกนะครับพร้อมเสริมว่านะครับกรมธนารักษ์จะปล่อยเหรียญใหม่นะฮะออกมาอีก สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับเข้าสู่ระบบนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เหรียญเก่าๆนั้นจะหายากอย่างแน่นอนนะครับในช่วงนี้เพื่อนๆที่ชม Siam Channel อยู่นะครับมาดูเหรียญห้าบาทของรัชกาลที่เก้านั้นที่เราแนะนำมีพศอะไรบ้างครับ เหรียญแรกที่เราแนะนำนั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับซึ่งเป็นเหรียญห้าบาทในรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีกระบวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ ยี่สิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะครับอย่าลืมรีบเก็บนะครับ เหรียญที่สองอันดับที่สองที่เราแนะนำนะครับนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับต้องบอกทุกท่านว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าซึ่งเป็นเหรียญห้าบาทในรัชกาลที่เก้านั้นมีสองแบบด้วยกันนะครับอีกแบบหนึ่งคือการจนาภิเษกนะครับเหรียญรุ่นนี้มีกระบวนการผลิตเพียงแค่ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับอ่าตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าอย่าลืมเก็บกันนะครับ มาต่อกันที่เหรียญที่สามอันดับที่สามนะครับที่เราแนะนำนะครับนั่นก็คือนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับซึ่งเหรียญนี้นะครับพศนี้นะครับเหรียญที่มีราคาสูงนั้นคือเหรียญสิบบาทนะครับต้องแนะนำเพื่อนๆแบบนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามของเหรียญสิบบาทนั้นมีราคาแรงถึงหลักแสนนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญห้าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับในส่วนของราคาแต่ตอนนี้ผมแนะนำให้ก่อนนะครับเก็บเหรียญนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับมีกระบวนการผลิตเพียงแค่ สามสิบแปดล้านห้าพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับมีโอกาสที่จะเข้าไปฆ่าเชื้อนะครับหรือว่าเข้าไปในกรมธนารักษ์นั้นอาจจะไม่ได้กลับออกมาก็ได้นะครับคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามเพราะว่ามีอายุการใช้งานเยอะนั่นเองนะครับ เหรียญที่สี่อันดับที่สี่นะครับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับที่เราแนะนำนะครับเหรียญรุ่นนี้มีขบวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพัน เหรียญนะครับแต่เหตุที่เราแนะนำให้เก็บนั้นเหรียญรุ่นนี้นั้นต้องบอกว่าตอนนี้ตามท้องตลาดก็เริ่มหายากแล้วนะครับหาเจอได้ยากมากนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ากระสาบนั้นก็มีการปล่อยเหรียญรุ่นใหม่ออกมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอของในหลวงรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันนะครับก็ปล่อยออกมาเยอะพอสมควรนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เริ่มจะหายากแล้วเราจึงแนะนำให้ท่านเก็บนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ นี่คือเหรียญที่ห้านะครับอันดับที่ห้าที่เราแนะนำนะครับเหรียญห้าบาทในรัชกาลที่เก้าคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับต้องบอกว่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั้นหากเป็น ยู เอ็น ซี นั้นตอนนี้ตามกลุ่มนักสะสมต่างๆก็เริ่มมีการซื้อขายให้เห็นบางตาแล้วนะครับราคาเริ่มขยับแล้วนะครับเกินหน้าเหรียญแล้วนะครับ เนื่องจากว่านะครับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั้นนะครับมีขบวนการผลิตไม่เยอะนะครับมีเพียงแค่ เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับจึงอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้เก็บกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ นี่คือห้าพศนะครับที่เราแนะนำนะครับคือเหรียญห้าบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นนะครับให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมกันนะครับหากเก็บตอนนี้นะครับมีโอกาสที่จะมีราคาในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับและท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ